ทำทำโอ้ เดี๋ยวปลาค่อใหญ่มากอีกเลยพี่น้อง เชฟลินกำลังทอดเกล็ด ทอดเกล็ดปลาค่อครับ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์มีเมนูอีกแล้วนะครับช่วงนี้กินปลานะครับ อืมสูบ สั่งสูบปลาสูบสระนะครับ เป็นฤดูกาลของมัน ผลในถุงก็มีนะครับนั่น ครับเจ้า บำรุงดีแท้อีกแล้วตัวใหญ่มาก ตัวแขนเหมือนพี่น้อง ไอ้โชว์มึง ครับ ง่ายคักง่ายคัก
ฮะแม่นครับลงสีลางสีซับ
บำรุงดีแท้ ว้าวว้าวดู ปลาค่อซับแล้วครับต้มแซ่บๆพี่น้องเอ้ย บำรุงดีแท้
เอาจะลิ้นไปใส่
บำรุงดีแท้นะครับวันนี้ ซื้อน้ำแข็ง
จะลิ้นไหม
ถามอยู่เอาอย่างบ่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 
รับเสยว่ะ
เตาถ่านนะครับ อ่างหม้อแล้วครับ บำรุงดีแท้ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเอาปลามาใส่พี่น้อง จะใส่ปลาเลยบ่ป้อม
มันใส่หมดก่อนบ่ครับ
ใส่หมดก่อนบ่
ครับรอบ ครับเดี๋ยว
อืมมาแล้วมดแดงใส่ถุงเลยนะครับนี่ ถุงมดแดงเลยพี่น้อง โอ้
โอเค
อ่า น้ำเดือดเดือดเลยปลาลง
แล้วไปสั่งเครื่องสูบน้ำบ่ โอ้ยเหมือนเขาเหยียบเครื่องเขาเหยียบไอ้ ไม่นั่งเลย เครื่องว่างอยู่ ไม่นั่งอยู่หมองฝ่ายเนี่ยนะ
ปลาติโต เบิ่งเลย
เนี่ย
อืม กินหัวเดียวก็อิ่มเลย
ว่ามึงมาเตี๋ยวเดี๋ยวกูให้มันออกได้
บำรุงดีแท้ มาแววมาแวว ใส่มดแดงอีกแล้วครับต้มปลาค่อใส่มดแดงครับ
กัด โอ้ยห้างเดียวก็พอละ กินได้บ่ล่ะหมดขึ้นบ่ล่ะ
<laughs> หมดขึ้นโอ้ ใส่มดแดงนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของปลาคอ กับมดแดงนะครับ จะเข้ากันดีมาก
เดี๋ยวซิม เดี๋ยวซิมมึงก่อนผมว่าสวม
ว้าวว้าว มาแววมาแวว ต้มปลาคอ
เสียสอนก็เป็น
ใส่มดแดงเขียวๆในใบยี่หร่านะครับ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ยิ้มเลยทั้งผมก็เลย
ต้มปลาคอโอ้ยมดแดง ช่วงนี้เหมาะกันมากนะครับ แมทกันมาก
นี่นะ โอ้
ปลาคอ
เอาคักเอาเนี่ย
ใช่ฉันโดน
บำรุงดีแท้ อืม สวยมากเลยพี่น้อง
เอาเขา
เออนั่ง
เขาใส่ไข่กูนั่น
ฮะ
ไปไหน
เขาใส่ไข่
เอาแบบไหนเขาใส่ไข่
เอามาใส่ไข่เป็นเหลือง
โอ้
โอ้ย
อืม เออแม่นี่จะใส่อีกกันห้างหนึ่งกินบ่ได้เลย
แม่นบ่ ที่เหลือ
เอามาสามถุงหุ่น
นี่กำลังพอดีแซ่บเลยเนี่ย
พอดีเลย
เอามาสามถุงหุ่นนี่นั่น
ดีของตัดสินใจ
คืออืมซิมเบิ่งก่อน
พอดีเลย
สี่ห้างหนึ่งตัวให้ตัวมัน
บ้านบ่
เออ
นี่
ไปเอาไปเอาไหมไปเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
บางทีมันรวมแจม
อืมอ่ำ
ห่อนเด้อ
ปลามันสด
เอารัวๆๆ
โอ้เดี๋ยวจบกินเลย
มุน
ปั่นเอาเลย
มุนเกลง
มีประจุมใบ
เขายังไม่ได้เกลงเลย
มันจะแกล้งเขาหักเขาหยอก
เขากินเขาอยู่
มุ่นบ่ได้แกล้งมุ่นหยอก
นั่น
อืม ยาหนุ่ยไปแล้วเมื่อเช้านี่ไม่เห็นยาหนุ่ย อืม วันหลังอ่ะบวยสวัสดีอย่ามือแข็งเด้อมืออ่อนๆเข้าใจไหมเออมืออ่อนๆอย่าเป็นเด็กน้อยมือแข็งหลาย เออเออยาหนุ่ยขนม
ไม่ได้กินข้าวไหมเหรอ ไม่ได้กินข้าวไหมเหรอ
ยัง เขาเขา
สิถ่ายกินน้ำในสงกรานต์ผมยังกินข้าวไหม
คนเราบ่ได้กินจักเทื่อได้เขาเขาเขาไม่
ห้องข่อยสองสอบไปดิ
อืม
โอ้
เอาเก่ามาท่านเบิดเด้
ครับ
เอาไปขายแล้วของกอง
บ่กินเขาไม่จักเทื่อเขา
จะกินข้าวใหม่ข้าวเก่าก็ยังอยู่เลย
ยังหอต้องการมันก็เก่าเป็นเก่าเก่าไว้เลยจน ว่าหันนี่เอาไปขายคนเดียว
ได้ครับยังไง
ไปบาทสองบาท
แปดบาท
ตอนนี้
อืม
ครับ วันนี้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะก็ได้ ต้ม ปลาขอปลาช่อนนะครับ ต้มปลาช่อนใส่ อะไรนะมดแดง มันเข้ากันนักนะครับ ช่วงนี้นะครับ ปลาช่อน สูบปลาสูบสระนะครับ ก็ อร่อยดีนะครับ สดมันฮ้อน <laughs> บำรุงดีแท้ผมก็ชอบด้วยนะครับ ชอบกินปลาช่อนนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะครับ